เวลาเราอยู่ของเราเฉยๆเราก็ เดินตามทางของเราแล้วมาเสือก นะครับ มาเสือกอย่างนี้ก็ต้องจัดการนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับ
ท่านเรวัชนี่จะฟ้องผมนะฮะโอ้โหเสียวสันหลังวาบเลยฮะว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะเกิดเรื่องอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าจะฟ้องผมเรื่องอะไรแล้วก็ที่บอกว่าถ้าโง่เนี่ย ไปเรียนก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครเลยฮะหมายถึงรวมๆแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าหมายถึงใครเนี่ยปากไม่ดีนะปากมันหลุดไปเรื่อย มาพูดทำนองว่านะฮะทหารพระราชาปลดไม่ได้หรอกนี่รู้สึกจะเป็นตำรวจใช่ไหมแก่ๆคนเดิมนี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอแล้วก็ขยันพูด คือปากน้อยกว่าสมองแล้วพูดอะไรมันกระทบความมั่นคงของชาติเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจมึงอย่าพูดถ้ามึงโง่มึงไปเรียน ไม่ใช่คาบมาคิดเอาแล้วก็พ่นไปทั่วโพสต์เฟซบุ๊กไปทั่วแล้วก็คาบไปพูดกันต่อ
มีอดีตดารามาบอกผมนี่โง่ ไม่รู้เรื่องเลยมันไม่ได้บุกประเทศไทยมันล้ำเขตตกลง มันเป็นพื้นที่ ทับซ้อน นะครับเราก็ว่าเขตเราไปถึงตรงโน้นเขมรก็ว่าเขตเขมรมันอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้เฮียโด่งแม่นบอก มึงลุกขุดคูเลตเข้ามาลุกเข้ามา200 เมตรจากแนวที่ตกลงกันเข้าไว้ ไอ้ห่ามันมาบอกว่าผมโง่อีกนะครับ ผม มานอนคิดอยู่เมื่อคืนนี้นะครับว่าอาทิตย์หน้าไปแจ้งความว่ามันหมิ่นประมาทผมนะครับหมิ่นประมาทเพราะใช้คำหลุดคำพูดมาว่าโง่นะครับโง่ผมไปดูคำพิพากษาศาลฎีกามาแล้วนะครับว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะครับ ผมก็เลยเซฟคลิปนั้นเข้าไว้แล้วนะครับ กำลังคิดว่า อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปอาทิตย์นี้ต้องไปบรรยายต้องไปสอนบรรยายปปส.นะครับไปบรรยายปปส.แล้วก็ไปบรรยาย ที่ผู้บริหารระดับสูงของกทม.นะครับของกทม.นะฮะ เลยยังไม่ได้ไปการถ้าไปการแล้วเดี๋ยวคิดอีกทีว่า จะไปแจ้งความเอาหมายจับไว้ก่อนนะครับแจ้งความมีหมายจับไว้ก่อนถ้ามีหมายจับปุ๊บเนี่ยผมได้เปรียบครับ ผมไปในฐานะผมเป็นผู้เสียหายนะครับเป็นผู้เสียหายเป็นผู้เสียหายแล้วเขามีหมายจับ อาญาหมายจับคดีอาญานะครับส่วนวิธีจะเข้าไปจับกุมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เลยคิดนะครับที่จริงกะว่าจะไม่นั่นนะครับจะมาร์ก จำไว้ในกะโหลกนะครับคุณลองไปนะครับคนที่ แบบนี้นะ แบบนี้ ที่ด่าผมตอนกระแสการเดินขบวนแรงๆเนี่ยนะครับ ผมตามหมดทุกคนเลยครับ4 คน อีก2 คนตุย หนีไปลาวนะครับหนีไปลาวแล้วก็ตุยนะครับตุย อีก2 คนเข้าคุกครับ ผมไม่ได้ไปให้ค่าเขาหรอกครับ นะแต่ว่า เวลาเราอยู่ของเราเฉยๆเราก็ เดินตามทางของเราแล้วมาเสือก นะครับมาเสือกอย่างนี้ก็ต้องจัดการนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับต้องเอาตีนลูบปากหน่อยนะครับ อาทิตย์หน้าฮะอาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าไปเนี่ยนะฮะ ให้ไปรวมกันผมเข้าใจเขาครับเพราะว่าเขา ต้องหนีไปอยู่เขมรไง นะครับต้องไปพึ่งเขมรไงนะครับ นั่นแหละเขาจะได้ไปรู้จักกับมรกตครับ ไปรู้จักกับ ในมรกตนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับ ถ้าเขาโดนหมายเรียกอีกอะไรอีกเนี่ยไม่ต้องฮะ ไม่ได้หนีครับท่านเชื่อผมไม่ได้หนีครับ ผมจะจัดการก่อนเลยครับ นะครับเพราะผมรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเคลื่อนไหวอย่างไร อยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับ ผมนักสืบผมนักสืบนะครับผมนักสืบนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพื่อเล่นคุณ แล้วก็ไม่ใช่เพื่อเล่นคุณนะครับ ที่คุณจะมามันปาก ด่าเอานะครับไม่ใช่ผมไม่ใช่เพื่อเล่นคุณนะครับคุณก็ลองไปถามเพื่อนคุณก็ได้ <laughs> คุณสนิทหลายคนนี่ นะครับลองไปถามดูนะครับว่าผมเป็นอย่างไรนะครับมาเนี่ยนะฮะ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อให้เขาเดือดร้อนนะพรรคพวกมึงอะที่หนีไปอยู่กับมึงนั่นแหละนะ ว่ากูอย่างไงนะ นะครับทะลึ่ง นะครับทะลึ่งนะครับทะลึ่ง คนอื่นเขาแรงกว่า มึงอีกนะเขายังไม่กล้ามาด่ากูเลยนะ เขายังไม่กล้ามาด่ากูเลยนะ ขนาดเขาอยู่ต่างประเทศนะครับเขายังไม่กล้าด่ากูเลยนะ ไอ้เองนี่แม่นไม่รู้เรื่องทะลึ่งนะครับ
<laughs> มีนะฮะมี เรียกว่าเมื่อมีเอาไงดีตรงกล่องข้อความเนี่ย ก็บอกว่าผมโดนฟ้องอะไรนี่นะฮะท่านผู้ฟังครับเอางี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไม่มีอะไรมากมายนะมาฮะ เป็นเรื่องที่ผมว่าบางทีอาจจะเข้าใจผิดกัน ทีนี้ ประเด็นก็คือเมื่อตอนบ่ายนะครับก็มี พรรคพวกพี่น้องเราเนี่ยนะฮะ ส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ยคุณโด่งท่านเรวัต <laughs> โอ้โห ท่านเรวัตนี่จะฟ้องผมแล้วโอ้โหเสียวสันหลังวาบเลยฮะว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะเกิดเรื่องอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าจะฟ้องผมเรื่องอะไรก็หาว่าผมหมิ่นประมาท ว่างั้นฮะ ก็ผมไม่มีอะไรมากฮะเรียบร้อยฮะก็หมุนโทรไปคุยกับแกเลยนะฮะก็อธิบายให้แกฟังว่าเรื่องราวในคลิปเป็นอย่างไรนะฮะตัวคลิปเนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงท่านเรวัตอะไรเลย นะครับเพราะเรียกว่าเป็นแอดลิบก็ว่าได้นะเป็นช่วงเปิดรายการนี่ก็พูดไปถึงเรื่องการปล่อยข่าวเท็จนะเรื่องของปลดแม่ทัพภาคสอง ผมก็พูดกว้างๆไปนะไม่มีเจตนาอะไรจะไปพูดถึงท่านเรวัตเลยแม้แต่สักนิดเดียวนะ ก็บางทีเนี่ยเป็นเรื่องที่ข่าวที่มันอ่านมาเห็นหัวเห็นอะไรเงี้ยนะแต่ก็ไม่ได้รู้หรอกครับว่าใครพูดอะไรยังไงก็พูดไปประมาณเท่าที่จำได้อย่างที่บอกให้ฟังสมมุติว่ารายการผมนี่จะพูดถึงใครท่านก็จะเห็นนะว่าชี้ชัดเลยฮะมีรูปมีแคปชั่นเรียบร้อยเอ่ยชื่อเอ่ยนามกันเรียบร้อยถ้าจะวิจารณ์ใครตั้งใจเป็นแบบนั้นแต่เจตนาวันนั้นน่ะ พูดเป็นภาพรวม นะครับแล้วก็ที่บอกว่าถ้าโง่เนี่ย ไปเรียนก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครเลยฮะหมายถึงรวมๆนะฮะรวมๆก็หมายถึงใครก็แล้วแต่ที่ ไปปล่อยข่าวลวงแบบนั้นโดยที่ไม่รู้เนี่ยก็อธิบายให้ฟังเพราะฉะนั้นคำว่าถ้าโง่แล้วก็ต้องไปเรียนก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงท่านเรวัตนะครับต้องฟังและก็จริงๆก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าหมายถึงใครพูดไปถึงรวมๆก็แล้วกันอ่ะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็โทรศัพท์ไปขออภัยท่านเรวัตเรียบร้อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วมันทำให้หลายๆคนคิดถึงท่าน ผมก็ยังงงอยู่เลยนะว่า <laughs> ไปทางไหนแต่ผมยังไม่รู้เลยยังงงนะวันนี้โทรไปคุยอธิบายให้ท่านเรวัตเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วง นะครับอ่ะก็ขออภัยท่านเรวัตผ่านรายการตรงนี้นะครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบในฐานะที่เราก็เด็กนะฮะแล้วท่านเรวัตก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับต้องฟังเนี่ยปากไม่ดีนะปากมันหลุดไปเรื่อย <laughs> ต้องขออภัยด้วยอ้าวไม่ต้องห่วงนะครับเรียบร้อยแล้วฮะโทรคุยกันไปเรียบร้อยเพราะว่าท่านเรวัตก็ไม่ใช่ใครอื่นนะ คนกันเองแท้ๆต้องฟังฮะจะไปว่าท่านทำไม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ